คนที่เกิดราศีเมษครับอารมณ์ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดนะครับอารมณ์ค่อนข้างที่จะแปรปรวนครับพื้นฐานดวงนะครับใครก็ตามทีที่เดินทางนะครับกลางค่ำกลางคืนนะครับหรือสถานที่เสี่ยงนะครับอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้เพราะฉะนั้นแปลว่าหลีกเลี่ยงในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเดินทางซุ่มเสี่ยงนะครับมันจะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ คนที่เกิดราศีพฤษภครับวันนี้นะฮะมีมุมของการที่จะจุกจิกหรือมีมุมในเรื่องเกี่ยวกับการทะเลาะเบาะแว้งนะครับกับคนรอบข้างได้ในรอบวันนี้ครับเพราะฉะนั้นนะฮะพุทโธพุทโธไว้ในใจนะครับปัญหาตรงจุดนี้จะได้ทุเลา เบาบางลงนะครับ คนที่เกิดราศีมิถุนครับในจังหวะของวันนี้นะครับการเข้าหาในเรื่องเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมนะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานก็จะโดดเด่นในเรื่องเกี่ยวข้องกับเงินทองก็จะเป็นมุมที่เงินทองนั้นหมุนได้ค่อนข้างที่จะคล่องตัวในรอบวันนี้ครับ คนที่เกิดราศีกรกฎครับในจังหวะของวันนี้ครับถือว่ามีเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับทำอะไรก็ตามทีมักไม่ค่อยได้ดังใจครับบางสิ่งบางอย่างโดยเฉพาะนะฮะโฟกัสไปในเรื่องของความรักนะครับมีมุมที่จะทะเลาะนะฮะจากเรื่องเก่าๆนะครับได้หรือเอาเรื่องเก่าๆมาขุดคุยนะฮะแล้วเอามาทะเลาะกันได้นี่คือสิ่งที่ไม่สมควรที่จะทำในรอบวันนี้นะครับ คนที่เกิดราศีสิงห์ครับในวันนี้นะฮะถือว่าเป็นวันที่ฟ้าเปิดครับการติดต่อในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานเพื่อหวังผลในเรื่องเกี่ยวข้องกับกำไรนะครับค่อนข้างที่จะทำได้ดีมากในรอบวันนี้ครับอาจารย์ขอการันตีครับ คนที่เกิดราศีกันครับในจังหวะของวันนี้ครับถือว่าเป็นพื้นฐานดวงที่อะไรอะไรก็ดูแล้วง่ายไปเสียหมดครับซื้อง่ายขายคล่องนะครับใครก็ตามทีที่เป็นเซลล์นะฮะโอ้โหวันนี้นะฮะคึกคืนคึกคักมากเป็นพิเศษครับใครเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวออเดอร์ก็มาเยอะคึกคืนคึกคักเช่นเดียวกันครับ คนที่เกิดราศีตุลครับอาจจะมีภาวะนะฮะมึนๆงงๆครับใครที่นะฮะมีมุมที่วินเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายนะครับเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ในช่วงนี้โรคความดันนะครับพื้นฐานดวงในวันนี้ต้อง กินยาบางคนลืมกินยาอาจจะมีอาการกำเริบได้นี่คือสิ่งที่ต้องระวังไว้ให้ดีๆในรอบวันนี้นะครับ คนที่เกิดราศีพิจิกครับในเรื่องเกี่ยวกับไอเดียนะครับค่อนข้างที่จะบรรเจิดครับในช่วงวันนี้เพราะฉะนั้นแปลว่าคิดเห็นสิ่งใดคิดอ่านสิ่งใดนะครับมีมุมที่จะสมดังใจปรารถนาอย่างแน่นอนครับ คนที่เกิดราศีธนูครับในวันนี้นะครับอารมณ์ไม่ค่อยที่จะดีครับพื้นฐานดวงนะฮะในช่วงวันนี้เนี่ยใครพูดอะไรมาปุ๊บเนี่ยก็พูดแล้วไม่ค่อยเข้าหูสักเท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้นแปลว่าคุณสมควรที่จะปลีกวิเวกวังเวงอยู่ตัวคนเดียวนะฮะน่าจะสดใสซาบซ่ามากกว่ากันนะครับ คนที่เกิดราศีมังกรครับคุณมีโอกาสที่จะทำให้คนรอบข้างนั้นหงุดหงิดกับตัวของคุณเองได้จากคำพูดที่นะฮะไม่พึงมีความคิดแล้วกลั่นกรองที่ดีก่อนและพูดออกไปครับมันมีมุมที่จะมีปัญหาต่อผู้รับฟังนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแก้ไขได้จะเป็นการดีครับ คนที่เกิดราศีกุมครับจังหวะของวันนี้ถือว่าดวงกำลังจะโอเคขึ้นครับมีมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับความแข็งแกร่งครับปัญหาอุปสรรคนะครับผมที่มีมาก่อนหน้านะครับจะได้รับการคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับ คนที่เกิดราศีมีนครับในวันนี้ครับมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการตามใจปากค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับเพราะฉะนั้นนะฮะไม่ต้องมาบอกว่านะโอ้ยตัวช่วงนี้อ้วนนะฮะเพราะคุณอ้วนอยู่แล้วนะฮะต้องใช้คำนี้เพราะคุณตามใจปากหรือกินดึกนั่นเองเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยคุณมีโอกาสกินตลอด24ชั่วโมงนะครับจะต้องพึงระวังไว้ให้ดีๆครับ